UTM คืออะไร ทำไมถึงเป็นที่นิยมเพื่อใช้ประกอบการฝึกในหน่วยงานหรือหมู่เจ้าหน้าที่ต่างประเทศ UTM หรือ Ultimate Training Munition คือชุดอุปกรณ์กระสุนสีและลูกเลื่อนสำหรับปืนไรเฟิลออโตเมติกหรือสไลด์สำหรับปืนพกที่สามารถเปลี่ยนอาวุธประจำกายของเจ้าหน้าที่ที่ใช้งานเป็นประจำให้เป็นอุปกรณ์การฝึกเข้าปะทะหรือ Force on Force โดยที่จะได้รับสัมผัสและประสบการณ์จากการใช้งานปืนประจำกายของตนเอง และจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ UTM ได้รับเลือกเพื่อใช้ประกอบการฝึก ข้อแรกมีชุดอุปกรณ์รองรับปืนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปืนไรเฟิลปืนพกที่หลากหลายชนิด สอง ความเร็วปากกระบอกปืนอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ฟุตต่อวินาที สามารถยิงในระยะประชิดได้ ถึงแม้ว่าจะมีความเร็วของกระสุนที่ต่ำ แต่มีความแม่นยำสูง กลุ่มกระสุนไม่เกิน สอง นิ้วที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตร และอีกเหตุผลสำคัญ คือมีระบบป้องกันการป้อนกระสุนจริงทำให้ชุดอุปกรณ์ของ UTM นั้นมีความปลอดภัยสูง ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ในต่างประเทศเลือกใช้ UTM ในการฝึกจำลองสถานการณ์เพราะเหตุผลข้างต้นที่สามารถใช้ชุดอุปกรณ์ UTM ในการฝึกเข้าปะทะได้ จะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นได้สัมผัสเสมือนจริง ทั้งรูปทรงอาวุธ การบริหารกลไก แรง recoil และวิถีกระสุน ที่สามารถตรวจสอบผลลัพธ์จากการยิงต่อสู้ได้ทำให้การฝึกนี้มีประสิทธิภาพ และทำให้ผู้ใช้ได้เข้าถึงเข้าใจในการปฏิบัติงานด้วยอาวุธในสถานการณ์ต่างๆที่หลากหลายมากขึ้น ถ้าจะพูดให้เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอการจำลองสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต่างประเทศได้ปรับใช้ UTM ในการรับมือกับเหตุที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในคลิปวิดีโอจะเห็นได้ว่าคนร้ายทำการเข้าจู่โจมเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในยานพาหนะ ในการฝึกจำลองสถานการณ์ เจ้าหน้าที่จะได้เรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ การหาตำแหน่งในสถานการณ์นั้นๆ ดูวิถีกระสุน และการเข้าหาที่กำบัง ทำให้ UTM เป็นชุดฝึกที่มีประสิทธิภาพสูง ให้ประสบการณ์เสมือนจริงแก่เจ้าหน้าที่ผู้รับการฝึกให้ไปปรับใช้ต่อสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญอยู่ในชีวิตประจำวัน และคลิปวิดีโอข้างต้น คือเหตุผลที่ทำให้ UTM เป็นชุดฝึกที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อการฝึกจำลองสถานการณ์ ได้รับความไว้วางใจเข้าประจำการและใช้งานใน ยู เอส โซคอม หรือศูนย์บัญชาการสงครามพิเศษกองทัพสหรัฐ ยิ่งไปกว่านั้น อุปกรณ์การฝึกนี้จะช่วยพิสูจน์ยุทธวิธีของชุดปฏิบัติว่าใช้ได้ผลมากน้อยแค่ไหน อีกทั้งยังช่วยหาจุดบกพร่อง และพัฒนายุทธวิธีให้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นอีกด้วยทำให้ชุดอุปกรณ์ของ UTM เป็นที่ยอมรับในหลากหลายประเทศ ในการฝึกจำลองสถานการณ์และการเข้าปะทะแบบ Force on Force สำหรับหน่วยงานต่างๆที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับเราได้ทุกช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไลน์ Official ผมจะแปะลิงก์ออนไลน์ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับผมหรือเจ้าหน้าที่ท่านใดที่สะดวกหรือสนใจเข้ามาสัมผัสอุปกรณ์ตัวจริง สามารถเข้ามาหาและเข้ามาพบเราได้ที่ Valor Tactical Store สตรีวิทยา สอง ซอย ยี่สิบสาม แล้วพบกันนะครับ